โอ้ยเจียง บ้านกูวันจินข้าแควก็จม ไอ้นี่เจียงว้า ว้าว้าจะตายโอ้ตีใจเย็น โอ้ยโอ้ยเจียง มันบ้าก็ปืนเร็ว แล้ว ผมขอขอเจอได้ไหมครับหลวงพ่อได้หรือ จริงช่วย ไม่คิดทีนี้ ทำไมร้อยไปเกิดชุดไปผู้แม่ที่ไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไหมหรอก โดน มันมาก็เปิดเร็วตำเริ่มแข็งแรงหรืออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูตั้งกี่ครั้งเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปล่อยไรปลูกสมลงเลยนะ ไม่ต้องอยากกวาดใบกัน เนี่ยพี่รู้แกพูดอะไรเป็นเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ ปลูกโพกันเลย ปลูกโพจะง่ายตอน ปลูกตอมจะง่ายตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟไว้ทั้งอัน ช่วยมันจะกลายเป็นลิฟโพไปแล้ววนตอมนู้นอ่าแล้วแกบา คิดอะไรกันแปลกๆไป แรงแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช้เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่ จริง ยังกินเพื่อมึงตอมกินไก่ต่ำเต้าได้ มารู้ไหมกินตอมบนทุกจับ โลมาทุกจับ หันไก่จับหน้าอย่างนี้จับไปเออไก่กินตอมทุกจับไปบอกว่าไปจับบ้านกูที่นี่จับก้อยแบกพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว ขึ้นกินบนปลาย บา จับใจจับตอมถ้าตอมบุมันยาเสพติดมันมีความพิษแต่ก็กฎหมายฉันพิษได้ไรถ้ากินได้ดีมันต้องมาคิดถึงก้นพิษที่แท้จริง กินตอมก็กินพอลดบอกว่านต้านความดันแล้วก็นาน กูทำไมตอมป่านนี้เมียตุ้มมาแล้ว อดตอมแล้วผมถูกเมียตุ้ม ผมต้องกลมนั้นถ้าเมียตุ้มมาผมมาตอม หัวใจละเงยเงยคมคมละเวลาอดตอมรับรองว่าตัวกับเมียตุ้ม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 อดตอม ใบตีอ่ะ ซอยอดตอมไม่ได้เมียตุ้มกวน บ้า มึงอย่าลืมหมายถึงกูก็ก็ ซอยแต่ตรงดังกูอยากให้เป็นปากเที่ยงแทนประชาชน กูดัง แต่ใจตรงดังหันห้ามดังให้ตึงลงปากนิ่มแก่แล้วอ่ะ พระไม่นายมามาได้ป่านนี้ คุณนายจอจนกระแล้วไปแล้วอ่ะ ผมเล่นเรื่องนี้ จอยคือไปเลย มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะตราบใดที่คนขอนตอมหมดตราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิต บัตรเครดิตกับตอมเหมือนกัน กูตั้มที่ว่าตอมบัตรเครดิตกับตอมนั้นมันผิดกันตรงไหนมันเหมือนเหมือนกันเลยบัตรเครดิตก็ไว้ตามร้อยไว้รูด ตอมรูดเออรูด เออหรือว่า